ทุกคนผมอยู่ในเกมแมวเกิดทองนะครับ นี่ผม เริ่มเลย ไอ้วาย ใครไม่เก็บทองโดนพระเจ้า ตีแน่นอนตียังไงขาหัก ลงโทษขาหัก เจอไหมวะ ลงโทษขาหัก เคยเจอไหมครับลงโทษขาหัก เราได้กล่องมาแล้วครับทุกคน อีกแล้ว เราได้กล่องมาเยอะมาก ทะลุคอไปเลย เริ่มเลยดีครับ ผมไม่ได้เก็บทองครับทุกคน ผมไม่ได้เก็บทองครับทุกคน สองคุณตองจะมานะเออ ไอ ไอเชี่ยดิ เชี่ยนี้มันเป็น อะไรอะทุกคน ไอ้ นี้มันเป็นอะไรอะ ใบ ไอ้เหี้ยโทรศัพท์ครับทุกคน เฮ้ยไอ้นี่มันเป็นอะไรวะ ทุกคนโทรศัพท์ค้างเว้ย ไม่รอดแน่ ตามมาไปพวกเรา หยุดนะเว้ยไม่หยุดกูก็ใส่ดิวะ ทุกคน เฮ้ยสองที่สอง เฮ้ย สองที่สองโซโล่เพชร สองแล้วกันเฮ้ยแบบสเก็ตบอร์ดนี่ว่า ลองเล่นดูทุกคนแบบสเก็ตบอร์ด นี่ผมเป็นผู้เล่นใหม่เลย อืม แบบนี้ ไม่โดดวะ ไม่ เอาไงดี เออ เอาดิเอาดิเอาจากกดนี่เอาอีนี้ เปิดไม่เปิดเปิดไปเปิดกรงเต่ง ตก เป็นของเต่ง ทุกคนผม จะบอกนะว่าที่เปิดเนี่ย เฮ้ย ผมเริ่มใช้นั้นเลย ไป เอาเฮ้ย เอาเฮ้ย อ้าวมัน มันแตงแล้วไอ้เชี่ยนี้ เชี่ยนี้มันแตงว่ะ เชี่ยนี้มันแตง ไอ้นี้มันแตงว่ะ ไอ้นี่มันแตง เดี๋ยวเจอแน่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ๋อเอาเฮ้ย อี มันต้องกดอะไรกันเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย ตลกใครเป็นผู้ชนะ เฮ้ยไอ้นั่นมันเป็นผู้ชนะว่ะ เชื่อนี้ไม่ได้ เราต้องเอาคืนครับเอาเฮ้ยเอาเฮ้ยไอ้เชี่ย อันนี้มันมาได้ไง เฮ้ยมันต้อง ไอ้ นี่มันเล่นมันแบบเออเออเออ เล่นไม่ได้ทุกคนอ๋อเอาเอาแล้วจะโหลดมันทำไมวะ เจ็ดนี้ วินาที วินาทีไง นาฬิกาวินาทีเขา นี่ประเทศไทย ใครรู้มั่งต่างประเทศนี้คือประเทศอะไร นะครับอันเนี้ย ต่างประเทศนี้อันนี้ไทยแลนด์นะครับ ผมเปลี่ยนชื่อก่อน ผมเล่นอีกนะ เปลี่ยนชื่อเปลี่ยนชื่อก่อน เฮ้ย ไม่เอาดีกว่าทุกคน นี่อะไร เฮ้ย ไป เฮ้ยทุกคน ผมได้กินน้ำไปแล้วทุกคน เขาจะเล่นอย่าง แบบ ไอ้ ขวดน้ำ กินทุกคนขวดน้ำกินเอากินกิน กินเขาทุกคน กินโอ้ยอะไร เอาเอาเอา เอา เอา เฮ้ยเลยได้ เอา อย่าอย่าชนดิ อ๋อ ไอ ไอเอาอะเอาอ๋อ ก็ได้อย่างนี้ได้ ไอ เอา อะไรวะ เฮ้ย อะไร จะย้อนกลับ ไปด้านหลังเขาทุกคน เอาเฮ้ย ทุกคน ผม ย้อนกลับไปก่อน อืม เอาเฮ้ย ถอยหลังว่า ผมต้องกดค้างมาเลยเอาสรุปผมต้องกดค้างแล้วเนี่ยทุกคน ผมต้องกด ค้างเลยเนี่ย นี่ต้อง ตองตุนตองต่ำ เฮ้ย อ๋ออ๋อ ตัดตัดตัด ว่าว่าว่าสรุปว่าไอ้นั้นแน่นอนแหละ แก้ใหม่แน่นอน โอ้ย เดี๋ยวก่อนทุกคนผมว่ามันต้องเป็นไอ้นั้นแน่นอน โอเค ทุกคนผมไปดูเพชรก่อน ไอ้นะ แล้วก็ไปดู อ๋อสามห้านี่หว่า ผมรู้แล้วว่าผมจะแข่งยังไง ใช้ต่อ ผมก็มีเยอะนะ สามห้านะ ผมก็มี เฮ้ย ผมก็มีเพชรเยอะนะ ไม่ใช่ระเบิด ระเบิดเยอะนะครับทุกคน ตูบอันนี้ดีกว่าทุกคน ตูบอันนี้แล้วกัน แล้วกัน ตูบอันนี้ ว่าจะได้อะไร ผมจะตูบได้อะไร มาดูกันทุกคน ว่าผมจะตูบได้อะไร กล่องตูบ เนี่ยครับทุกคน ผมจะ ได้ไหน ทองเหรอ อีกอันหนึ่ง
Heading straight for us!
ผมจะได้ไหน
Get down!
อีกอันหนึ่งทุกคนผมจะได้ไหนทุกคน
I think we've got superpowers.
จะได้ไหน
That's why I wear a hard hat.
พวกเขาต้องคิดให้ไว
แล้วก็
Chase is on
ทุกคน
ใส่เต็มพลัง
Now the clumsy pup
สรุปว่าผมต้องรอดีและผมก็เป็นตูบใหม่ดีทุกคนว่าแล้วต้องตูบใหม่
และจัดหนักจัดเต็ม ขบวนการเจ้าตุ่มสี่ขา The Mighty Movie วันนี้ในโรงภาพยนตร์
ตูบใหม่ ติด ผมจะสูได้แล้วทุกคนก็เรื่องของผม เฮ้ย คลิปนี้ผมขอลาไปก่อนบ๊ายบาย